สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ แม่หมออ้อยนะคะก็ได้ติดตามกระแสข่าวนะคะของคุณแตงโมนะคะ ที่ได้พลัดตกน้ำไปนะคะ วันนี้นะคะจะมาเปิดไพ่นะคะว่าคุณแตงโมเป็นยังไงบ้างนะคะ แม่หมออ้อยขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตเปิดไพ่นะ คือทุกคนต้องช่วยกันนะคะ ถึงจะประสบความสำเร็จนะคะ ตอนนี้นะคะทุกคนต้องใช้ความสามารถนะคะ ที่จะค้นหาตัวคุณแตงโมนะคะ ต้องใช้ความสามารถไม่ว่าจะเป็นทางด้านความรู้ทางด้านการประดาน้ำนะคะ ดำน้ำนะคะ หรือความรู้ในทางแขนงต่างๆนะคะ เพื่อที่จะช่วยคุณแตงโมนะคะ ทุกคนต้องร่วมมือร่วมใจกันนะคะ ค่ะยังไงแม่หมออ้อยนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจนะคะ ให้ ค้นหาคุณแตงโม ให้ได้ในเร็ววันนะคะ ขอบคุณค่ะ